นักเตะเลือดร้อน เล่นเกมดุดัน วันเวลาผันเปลี่ยนนะครับ กลายเป็นนักเตะที่ทุกคนให้การยอมรับ จนกลายมาเป็นกัปตันทีม สวัสดีครับท็อปฮิตลูกหนัง อีสายมหัศจรรย์ฉายานี้ไม่ได้มาแบบง่ายๆนะครับ ต้องผ่านอะไรมามากมาย พิสูจน์มาหลายอย่าง จนกลายมาเป็นแบ็กซ้ายท็อปเอเชียธีราทรบุญมาทัน ตัวเทพลูกหนังบอลไทย มาส่องประวัติคร่าวๆของผู้ชายคนนี้กันนะครับ พร้อมแล้ว let's go ธีราทรบุญมาทันนะครับ เกิดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ชื่อเล่นว่าอุ้ม เป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวไทย ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมชาติไทย ซึ่งธีราทรนะครับ เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้คว้าแชมป์เจลีกวัน ได้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ และเขาก็เป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ได้รับสมญานามว่าอีซ้ายมหัศจรรย์ เส้นทางลูกหนังของธีราทรนะครับ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เขาศึกษาที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ซึ่งทำให้เขาได้เล่นฟุตบอลเยาวชนร่วมกับกวินธรรมสัจจานันท์และคว้าแชมป์ฟุตบอลขาสั้นหลายรายการเลยทีเดียวนะครับ หลังจากจบมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็ได้เล่นฟุตบอลอาชีพให้กับราชประชา ก่อนที่จะย้ายมาเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หรือชื่อเดิมในตอนนั้นนะครับ ก็คือสโมสรฟุตบอลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ลองเล่นให้กับสโมสรบุรีรัมย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ มาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลองเล่นไปถึง สองร้อยเก้าสิบสอง นัด รวมทุกรายการนะครับ ยิงไป ยี่สิบสี่ ประตู หกสิบแปด แอสซิสต์ และคว้าแชมป์ ยี่สิบ รายการ สรุปง่ายเลยนะครับ ก็ได้ทุกแชมป์ที่ประเทศไทยมีนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วย ท่านผู้ชมช่วยเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ในฐานะนักเตะแบ็กซ้ายยิงได้ขนาดนี้ถือว่าเจ็บแมวแวววับต่อมาในวันที่ แปด นะครับ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ธีราทรลงเล่นนัดสุดท้ายให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านเสมอกับชัยนาทฮอร์นบิล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นนะครับ เจ้าตัวได้ย้ายไปเล่นให้กับคู่ปรับตลอดกาลอย่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ในเลกที่สองของฤดูกาล การย้ายทีมครั้งนี้ข่าวหลายสำนักตีกันไปต่างๆนานานะครับ บอกว่าผิดใจกับท่านประธานอย่างเนวินที่ชอบนะครับแล้วก็จบแบบไม่ดีบ้าง อย่างโน้นอย่างนี้บ้างนะครับ หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับ หลังจากนั้นธีราทรลงเล่นให้กับเมืองทองจนจบฤดูกาลในเลกที่สองนะครับ ธีราทรลงเล่นในลีกให้กับเมืองทอง สิบสอง นัดยิงไป สอง ประตู มีส่วนช่วยให้สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ คว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่สี่ได้สำเร็จ ลงเล่นให้เมืองทองทั้งหมดไป สี่สิบสอง นัดซัดไป เก้า ประตู หลังจากนั้นนะครับมีข่าวว่าทีมจากเจลีกสนใจในตัวแบ็กซ้ายคนนี้ไปร่วมทัพ และก็เป็นทีมอย่างวิสเซลโคเบะในเจลีกวันนะครับแบบยืมตัว ธีราทรถูกยืมตัวไปเล่นในเจลีกของประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลกับสโมสรวิสเซลโคเบะในฤดูกาล สองพันสิบแปด ซึ่งทำให้ธีราทรนะครับมีโอกาสได้เล่นกับนักฟุตบอลระดับโลกอย่างรูคัสโพโดสกี้และอันเดรสอิเนต้านะครับลองเล่นให้กับวิสเซลโคเบะไป ยี่สิบแปด นัด ต่อมาหลังจากนั้นธีราทรหมดสัญญากับวิสเซลโคเบะนะครับก็มีทีมยักษ์ใหญ่เจลีกสนใจในฝีเท้าของธีราทรบุญมาทันอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ ได้บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวธีราทรบุญมาทันจากเมืองทองยูไนเต็ดมาเล่นในเจลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า อีกครั้ง และด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทำให้กลายเป็นตัวหลักของทีมต่อมาธีราทรได้เซ็นสัญญาถาวร สาม ปีกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเป็นที่เรียบร้อย ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า นะครับธีราทรบุญมาทันทั้งยิงทั้งจ่ายก่อนพาทีมคว้าแชมป์เจลีกมาครองได้ในรอบ สิบห้า ปีของสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอย่างยิ่งใหญ่ ธีราทรบุญมาทันนะครับในฐานะนักเตะคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้แชมป์เจลีกวัน
にせんじゅうきゅうねん
หลังจากนั้นก็ได้อยู่ต่อกับทีมอีกสองฤดูกาลสำหรับธีราทรบุญมาทันนะครับนับเป็นหนึ่งในนักเตะไทยที่ไปประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากบนเวทีเจลีกนับตั้งแต่ตบเท้าร่วมทีมในปี
ジェイワンチャン
สองพันสิบเก้า ได้โอกาสลงเล่นทั้งหมดนะครับ เก้าสิบสี่ นัดยิงไป สี่ ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ต่อมานะครับธีราทรก็ได้แยกทางกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและย้ายกลับสู่ถิ่นเดิมสู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไล่ล่าแชมป์ไทยลีกอีกครั้งและล่าสุดนะครับธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายได้มีส่วนร่วมเป็นอย่างมากในการนำทีมชาติไทยป้องกันแชมป์อาเซียน อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง หรือ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับได้สำเร็จด้วยการคว้าแชมป์โดยการชนะเวียดนามไปได้ในบ้านนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลรวมสองนัดที่เจอกันไทยชนะไปสามประตูต่อสองก็เลยคว้าแชมป์เป็นสมัยที่เจ็ด ในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยนะครับ จากหนุ่มน้อยหัวร้อน กลายมาเป็นกัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่ของทีมชาติไทย ทำให้ผู้ชายคนนี้นะครับประสบความสำเร็จมากมายวงการฟุตบอลเอเชียกลายเป็นแบ็กซ้ายท็อปเอเชียไปแล้วณขณะนี้ ดูและชอบใจอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ท็อปฮิตลูกหนังด้วย